เดี๋ยวก่อนเข้าไปชมบอนสีจะให้ทุกคนดูอุโมงค์ที่บ้านพี่เขาก่อนนะคะนี่ทำไว้ดีมากเลยนะคะ
แล้วก็ทำ
นี่ทุกคน พื้นที่เขาก็มีอยู่ตรงด้านข้างบริเวณบ้านแค่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเขาสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นประโยชน์นะคะ สามารถทำเป็นอุโมงค์เลี้ยงบอนสีได้ อย่างดีเลยนะคะนี่ ส่วนด้านในก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ที่ เราจะพาทุกคนเข้าไปดูนี่นะคะ ก็จะมีบอนสีเยอะแยะมากมายอยู่ข้างในนี้นะคะ คนสามารถเดินเข้าไปข้างในอุโมงค์นี้ได้เลย ความสูง สอง เมตร ความยาว แปด เมตรนะคะ ทุกคนนู่นยาวไปถึงหลังบ้านเลยนะคะ นี่ สวยงามมาตรฐานมาก เบบีต้นนี้คือ
ค่ะ เศรษฐีพันล้านค่ะ
นี่นะ
ตัวนี้ก็อักษรสวรรค์นะคะ เทพอักษรา
เทพอัปสรานะคะ
โอ้
ทุกคนนี่ทุกคนต้นนี้นะคะ
ลงทิ้ง
เสน่ห์จันทร์ประกายดาวว้าวว้าวว้าว
แต่มากลับบ้านด้วยนะ
สวยจริงๆค่ะ
แต่ก่อนมันไม่ได้มีหลังคาอย่างนี้ก็ทำสวนแล้วแต่งสวน
หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะคะ สนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะมีแค่ต้นเดียวนะคะ
แต่งสวนมีไฟสปอตไลท์ส่องขึ้นต้นไม้คือ
ต้นนี้ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ร้านยังง่ายมาก ไฟสปอตไลท์ถมทิ้งเลย
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง ฮักแฮง สไตล์เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาบุกบ้านแม่อุนะคะ วันนี้เราแอบเห็นว่าที่บ้านพี่อุเขามีบอนสีนะคะ ก็เลยจะพาทุกคนเข้าไปแวะชม ไปดูกันซิว่าจะมีตัวไหนที่เพื่อนๆกำลังหาอยู่หรือเปล่า มีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนเข้าบ้านต้องใส่แมสก่อนนะคะ ทุกคน ขอใส่แมสก่อน ไป พร้อมแล้วเราก็เข้าไปดูพร้อมกันเลย ไปค่ะ
จะบอกว่าไอ้บอลซื้อมาโดนบอลกิน
นี่นะคะคืออุโมงค์ บอนสีนะคะของบ้านแม่อุ เดี๋ยวเราจะมุดเข้าไปดูในอุโมงค์นี้กันนะคะ ว่าจะมีอะไรให้เราค้นหากันบ้างไหม แล้วก็จะมีตัวไหนที่ทุกคนกำลังตามหาอยู่ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยนะ ไปกันเลยทำเป็น ตู้อบบอนสีแบบที่ คนสามารถเข้าไปได้เลยนะคะ เรามาดูแม่อุข้างใน พี่อุสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะเจ้าของสวน เดี๋ยววันนี้ ให้พี่อุพาดูชมสวนบอนสีหน่อยเนาะ โอ
เหมือนเที่ยวต้ลาดน้ำนะคะ
อาหารใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ ใหญ่ๆเบ้งๆเลย นี่เราก็จะอยู่ในอุโมงค์แบบนี้เลยนะทุกคน
มีทั้งไม้ฟอกแล้วก็
อ่า
บอนสีนะคะ
ต้นนี้อะไรคะแม่อุ
อันนี้บับเบิ้ลนะคะ
โอ้ บับเบิ้ลใหญ่มากค่ะทุกคน
ค่ะยังไม่ได้รื้อดูหัวเลยค่ะ
นี่นะคะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะ สีสวยงามสวยสวยงามมากๆเลยดู บับเบิ้ลนะคะทุกคน ต่อไป
อันนี้ชายชน
โอ้ชายชนต้นนี้ใหญ่มาก สวยด้วยนะคะนี่ ว้าวว้าว อันนี้
ตัวนี้ชายชนยังไม่ป้ายนะคะ
นี่นะคะชายชน
ก็จะมีลองผ่าดูนะคะ
ค่ะ
เผื่อจะกลับมาป้ายเหมือนต้นนั้นนะคะ
อันนี้มีผ่าไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ มีผ่าแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราคอยไปลุ้นกันนะคะ ต้นนี้
อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ
โอ้อันนี้ลายเขาสวยเนาะ สีอ่อน
ลูกไม้
สีเขียวอ่อนๆ แล้วก็มีด่างๆนิดนึง
ยังกัดสีไม่เต็มที่
มีลูกไม้สวยมาก
ค่ะ อันนี้เกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์นี่นะคะ ทุกคน
ก้านจะดำค่ะ
เราเคยเห็นต้นเล็กๆแต่พอต้นใหญ่เขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่ ลายสวยมากเลย ต่อไป
ตัวนี้ไทยนิยมค่ะ
อันนี้ไทยนิยมนะคะ อันนี้จะเป็นลายที่มีลักษณะเด่นเนาะ
ค่ะ
คือพื้นจะเป็นสีขาวแล้วจะเป็นแต้มจุดสีแดงๆนะคะ นี่เลย ไทยนิยมนะคะ ทุกคน ต้นนี้ ต้นนี้คืออะไรคะพี่อุ
บอนโบราณไม่ทราบชื่อนะคะ
อ๋อ อันนี้เป็นบอนโบราณไม่ทราบชื่อใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็อันนี้ยังยังกัดสีไม่เต็มที่นะคะ
เป็น
ตัวนี้ยังยังไม่เต็มที่ ถ้ากัดเต็มที่เนี่ยจะออกเขียวอะค่ะ
อ๋อ
ออกเขียวแล้วก็เป็นลายออกมากกว่านี้
อ๋อโอ้โห แต่เขาสวยเนาะคล้ายๆสุรเสนอย่างนี้เนาะ
ค่ะใช่ค่ะแต่แต่ก็ก็ยังไม่ใช่นะคะ
คล้ายๆกันนะ ยังไม่ชัดเจนเนาะ
ก้านเขาเป็นสีน้ำตาลเข้ม
ถ้า เพื่อนๆคนไหนทราบนะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ว่าต้นนี้เขาชื่ออะไรนะคะ ทุกคนลายเขาจะเป็นแบบนี้นะ ประมาณนี้สีนะคะ
ค่ะ
ต้นลักษณะใบก็จะประมาณนี้นะคะ
ค่ะตอนนี้ทำจำนวนอยู่นะคะ
อือหือก็
ยังยังไม่พร้อมปล่อย
มีลูก เขามีลูกแล้วนะคะ ทำลูกอยู่นะตอนนี้เนาะ โอเคค่ะ ต่อไป
ตัวนี้ตอนรับมารับมาในนามมัคควานรังสรรค์นะคะ แต่ดูแล้วน่าจะออกใกล้ๆหรือเอ่อพรหมฤาษีนะคะ
อืม
ใกล้เคียงยังยังเพราะว่าก้านออกชมพู
นะ เขายังไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
ยังยังก้ำก้ำกึ่งอยู่
ค่ะ ค่ะ ยังก้ำกึ่ง แต่จะออกไปทางพรหมฤาษีอะค่ะ
ก็นะคะแต่ว่าลายเขาสวยนะ
ค่ะ
สีสวยสดใสมากเลย แล้วต้นเล็กๆต้นนี้ข้างล่างนี้อะค่ะพี่อุ
อ๋อ
ต้นนี้
ตัวนี้จอมทัพนะคะ
อ่า อันนี้จอมทัพนะคะทุกคน
ค่ะ ตัวนี้ก็ทำจำนวนอยู่เหมือนกันนะคะ
อือหือ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันนะคะ ไปดูกัน
ค่ะ
มาฝั่งนี้เลย
ตัวนี้ อันนี้เพชรมณฑลนะคะเริ่มกัดสีแล้ว
โอ้ อันนี้สวยค่ะ ทุกคนดูลายนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ทุกคนดูลายชัดๆก่อนนะ นี่นะคะ โอ้โห สวยงามจริงๆนะคะ
ตัวนี้ยังไม่ได้รื้อหัวเลยค่ะ ก็เดี๋ยวน่าจะอีกสักเดือนสองเดือนถึงจะทำจำนวนได้นะคะ
ก็รอ รอติดตามกันนะคะ ทุกคน สวยมากนะคะ ต้นนี้ค่ะ
ตัวนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ใบแดงซื้อมาพร้อมกันนะคะสองกระถางนี้
อืมลูกไม้ใบแดงนะคะสวยนะคะ
ค่ะ ก็รอลุ้นในการกัดสีของน้องนะคะ
นี่
ว่าจะออกมาแบบไหนนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็คือยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็ลูกไม้เหมือนกัน
อือฮึ นี่ก็ลูกไม้ นี่ใบสีเขียวนะคะ
ค่ะ จอมทัพอีกต้นนะคะ ตัวนี้มีผ่าทำจำนวนค่ะ
ว้าวต้นนี้สวยค่ะทุกคนนี่คือจอมทัพนะคะ โอ้โห ใบนี้สวยมาก ลักษณะใบสวยโดดเด่นมากเลยนี่ พื้นสีแดงชัดๆเลยนะ ต้นนี้
หงสุวรรณค่ะ
ต้นนี้หงสุวรรณค่ะทุกคนนี่ค่ะ
ค่ะยัง ยังยังกัดสีไม่เต็มที่จะออกขาวได้มากกว่านี้อีกนะคะ
อ่าฮะ โอ้สวยมากนะคะ
ส่วนตัวนี้นางฟ้าค่ะ
อันนี้นางฟ้า อันนี้เขาแผลงมาจาก
ค่ะ แผงมาจากเอ่อต้น
แต่ใบเขาสวยมากเลยนะคะนี่
พรหมพิมาน
อันนี้แผงมาจากพรหมพิมานนะคะทุกคนดูนะคะ
ค่ะ อันนี้มีทำลูกไว้แล้วค่ะ
อือฮึ
ทำลูกไว้แล้วก็อยากจะให้แผงกลับไป <laughs> เป็นพรหมพิมานอยู่
<laughs> แต่บอนสีเขาก็จะมีความให้เราลุ้นนะ
ค่ะ
คือเขาจะแผงไปแผงมานะคะอือฮึ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะมีความให้เราลุ้นอยู่พอสมควรนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเลยค่ะแม่อุ ต้นนี้ลายสวยค่ะ อันนี้จะเป็นบอนสีโบราณ
อ๋ออันนี้ก็เป็นบอนบ้านๆนะคะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กอะค่ะ
นะคะ แต่ว่าลายเขาสวยมากเลยนะคะ
ค่ะถ้ากัดสีนี่ออกสวยมาก
นี่กับสีได้สวยมากเลยตอนนี้
ค่ะ
เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ แอบเห็นต้นนี้ค่ะ แอบเห็นต้นนี้
<laughs> เป็นความผิดพลาดแบบว่าซื้อมาน่าจะเป็นบอนจีนนะคะสองต้นนี้ในนามเอ่อมิ่งมงคลกับมิ่งมหามงคลนะคะ
<laughs> อ๋อ อ๋อ แต่เขายังไม่ไม่ไม่ออกสีแดงเนาะ
มันมันน่าจะไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
เป็นเป็นเป็นความปวดร้าวมากที่ตั้งแต่เอฟบอนสีมาค่ะ
<laughs> นี่นะคะทุกคนคนที่ซื้อบอนสีหรือเล่นบอนสีต้องดูดีๆนะคะ
<laughs> ค่ะ น่าจะเป็นบอนจีนนะคะอันนี้ค่ะสองต้นนี้ผิดพลาดมากตัวนี้เป็นมิ่งมเหสีอะค่ะ
อ่าฮะโอเคค่ะ โอ้
มิ่งมเหสีถ้า
อันนี้สวยมากค่ะ
ถ้ากัดสีจนเต็มแล้วเนี่ยจะออกชมพูอะค่ะ
จะเป็นพื้นชมพู
ชมพูค่ะจะสวยมากค่ะต้นนี้
อ๋อ แต่ต้นนี้เริ่มเริ่มเห็นลายเขาแล้วนะเริ่มเห็น
นี่ก็รอลุ้นอยู่ค่ะ ซื้อมาตั้งแต่เบบีเลย
เริ่มเห็นแววความสวยแล้วนะโอ้โห
ค่ะ
สวยมากนะคะ
ดอนเจดีตัวนี้
ดอนเจดี
ค่ะดอนเจดี
ว้าว อันนี้สวยแบบไทยๆนะคะนี่
ค่ะสวยไทยๆเลยค่ะตัวเนี้ย
ลายแบบไทยมาก
ค่ะ
พื้นขาวกระดูกสีเขียวนะคะ ต้นนี้
ตัวนี้
ต้นนี้คือ
นางละครนะคะ
นางละครอันนี้เป็นไม้กาบนะคะ
ค่ะเป็นบอนกะ
โอ้ สวยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ชอบเสน่ห์ของบอนกาบ ชอบมากนะคะ เรามาดูฝั่งเบบีฝั่งนี้บ้างนะคะ
ของเบบีตอนนี้
ฝั่งเบบีตอนนี้นะคะ
ยัง ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกไม้
ลูกไม้
ค่ะ ตรงนี้ยังเป็นลูกไม้อยู่
โอ้อันนี้สวย
อันนี้เป็นบอนโบราณไม่ทราบชื่อนะคะ
ต้นนี้ นี่คือไม่ทราบชื่อใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ที่เพิ่งผ่าได้มา มีปล่อยไปแล้วล็อตหนึ่งอะค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็อันนี้ล็อตสอง
ตัวนี้ก็จะรออีกสักระยะหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็
ส่วนตัวนี้นางฟ้า
ติดตามเลยนะคะทุกคน ติดตามเลยนะคะ ส่วนนี้ว่าพี่อุ๊เขาจะปล่อย อีกสักระยะหนึ่งนะคะ
<laughs>
ก็ติดตามกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะ
ที่เหลือก็ยังครอบอยู่
ให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะ ติดต่อสอบถามกับเจ้าของได้เลย
ค่ะจะมีที่ครอบอยู่ทั้งชายชนพรหมพิมาน
อ๋อ ด้านในนี้ก็คือจะเป็นชายชนพรหมพิมานที่ทำลูกไว้เนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็รอนะคะ ทุกคนนี่ มีเยอะมากนะคะ
นี่ทางนี้
ฝั่งนี้
ไทยนิยม
ไทยนิยม
ค่ะนี่
ก็นี่นะคะก็พาทุกคนมาชมนะคะสวน
<laughs> สวนเล็กๆ
พี่อูนะคะที่ เอ่อ ทำติดกับบ้านเลยนะคะ อยู่ในพื้นที่ของบ้านนะคะ ใช้พื้นที่ใช้สอยได้เป็นประโยชน์มากๆเลยนี่นะคะโอ้โหต้นนี้สวยจริงๆนี่นะคะ แบบนี้เลยโอ้โห เด็ดมาก
เพชรมณฑลสวยผ่าจากต้นนี้
ต้นนี้
ต้นนี้ค่ะชายชน
อันนี้คือชายชนนะคะ
ค่ะ
ต้นนี้ก็คือผานี่คือต้นแม่เขาใช่ไหมคะนี่
ค่ะส่วนตัวนี้จอมทัพ
นี่คือต้นแม่ ต้นนี้จอมทัพนะคะ อันนี้พี่อู้เขาเอาไว้ตั้งแม่เนาะ
ค่ะ
ก็ให้ทุกคนมาชมนะคะ ความสวยก่อน
ค่ะ
อุ้ยต้นนี้สวยมาก เบบีต้นนี้คือ
ค่ะ เศรษฐีพันล้านค่ะ
นี่นะคะ ทุกคนคือสวยสวยมีเสน่ห์มากนะคะเศรษฐีพันล้าน
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็อับสรสวรรค์นะคะ
อักษรสวรรค์ค่ะ
ค่ะยังเล็กๆอยู่ นี้มนต์สวรรค์
อันนี้มนต์สวรรค์นะคะ โอ้โห เด็ดๆทั้งนั้นเลย ต้นนี้จะเป็น
เทพอัปสรา
เทพอัปสรานะคะ
ยังไม่ได้โต
ทุกคนนี่ ด่างแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะ แบบนี้
<laughs> ตัวนี้ด่างมานิดนึงถ้าต้นนี้
ต้นนี้คือรัตนสินใช่ไหมคะ
รัตนสินค่ะ ค่ะ มีป้ายนิดเดียวป้ายมานิดเดียว
นี่นะคะก็มี มีแอบป้ายมาแล้วนะคะ ใบสองใบแล้วนะคะ
ค่ะ
นี่ แต่ป้ายนิดนึง
ค่ะ
ส่วนต้นนี้ ก็จะเป็น
ตัวนี้นะคะ
ใช่
ยอดมงกุฎค่ะ
อันนี้เป็นยอดมงกุฎค่ะทุกคน
ค่ะแต่ว่าก็ยังยังไม่ไม่ด่างนะคะ
อันนี้น่าจะ
อันนี้จะเป็นลายของเขาอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ยังไม่ด่าง อันนี้ก็จะเป็นชายชน
นี่ชายชนอันนี้ปล่อยแล้ว <laughs> สี่ร้อยชายชน
<laughs> อันนี้สี่ร้อยนะคะ
ลุ้นป้าย
ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ชายชนลุ้นป้ายนะคะ นี่ต้นนี้ เมื่อกี้เราแอบเห็นนะคะ อ่า จะเป็นต้นอะไรนะคะ ที่พี่อู้บอกเมื่อกี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะข้างนอก
อ๋อวิลสันด่าง วิลสันด่าง
เบลสันด่างค่ะ
แล้วก็ตัวนี้อีกต้นนึง
นะคะ ตามพี่อู้ไป ดูนะคะ อุโมงค์เขาทำได้แบบ
อันนี้จะเป็นลายช่อ
อลังการมากเลย
จันประกายดาว
ทุกคนค่ะ จันประกายดาวค่ะ โอ้โห
ค่ะ
ด่างสวยนะคะเนี่ย
ตัวนี้ สิบสองเค ค่ะถ้าใครสนใจปล่อยให้เลยค่ะ
สิบสองเค สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ รีบเลยนะคะ
ค่ะ
คุยกับแม่อุได้เลยนะคะ ตัวนี้ให้ดูก่อน
ค่ะ มาแล้วค่ะ
สวยมากนะคะ
ด่างสวยมาก
สิบสองเค นะคะทุกคน
ค่ะไซส์ตั้งแม่เลยค่ะ
รีบ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะคะ ติดต่อที่พี่อุเลยนะคะ นี่ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูข้างนอกอีกต้นหนึ่งนะคะ สนใจก็ยกไปได้เลยนะคะ
วิลสันเศรษฐีวิลสันด่าง
นี่มาดูเศรษฐีวิลสันด่าง
คือต้นสูงมากเลย
นี่นะคะ ความด่าง
ค่ะ
ด่างฮาร์ฟแบบนี้เลยนะคะ
สี่พันห้านะคะต้นนี้
ต้นนี้พี่อูปล่อยที่ สี่พันห้าร้อย นะคะ ทุกคน นี่นะคะ โอ้โห แล้วต้นเขาใหญ่มาก นี่แบบนี้เลย
ค่ะ
สูงเท่าเจ้าของเลยนะคะ นี่ สี่พันห้านะคะ
มีทั้งมีทั้งด่างฮาร์ปแล้วก็วากิว
ค่ะ สนใจก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็รีบโทรเข้ามาเลยนะคะ มีแค่ต้นเดียวเท่านั้นนะคะ ใครได้ก็ยกไปเลยนะคะ นี่คุยกับพี่อุได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็แอบเห็นเป็น เสน่ห์จันทร์ใช่ไหมคะ
เสน่ห์จันดำ
นี่เสน่ห์จันทร์ดำนะคะ
ค่ะ
รอบๆบ้านเขานี่ใช้พื้นที่
<laughs>
ใช้สอยได้เป็นประโยชน์มากทุกคนดู นะคะ
ต้นทุเรียนก็มีนะ
ต้นนี้เขา ข้างบนก็จะเป็น พลูด่างใช่ไหมคะ
ค่ะพลูด่างยักษ์ค่ะ
พลูด่างยักษ์ เดี๋ยวเห็นอีกต้นหนึ่งจะพาทุกคนไปดูนะคะ พลูด่างยักษ์ ไปดู
อยู่นะ
ไม้ฟอกใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูไม้ฟอกกับพี่อุก่อน อันนี้คือ
ค่ะ พลูลายเมฆค่ะ ฟิโลลายเมฆ
พิลูลายเมฆ
ค่ะ
พิโลลายเมฆนะคะ นี่
สามร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ
ลายแบบนี้นะคะสาม
ไซส์นี้นะคะ
สามร้อยห้าสิบ
ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะห้าต้นนี้สามร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ
อันนี้จะเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยนะคะ
ต้นละสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบรวมส่งแล้วนะคะ
ค่ะรากเดินแล้วค่ะ
ทุกคน รากเขาแข็งแรงแล้วนะคะ รากเดินดีแล้ว ส่วนต้นนี้พี่อุ๊ปล่อยไหมคะ
เอาอันนี้ไว้ตั้งแม่นะคะ
อันนี้ไว้ตั้งแม่ แต่ว่าพอโตมาเขาจะเป็นลายแบบนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือเอาไว้ตั้งแม่นะคะ แบบนี้ ฝั่งนี้นะคะ นี่ต้นนี้มีแอบ ลายแล้วนะคะ ทุกคน สวยมาก สามร้อยห้าสิบรวมส่งใช่ไหมคะพี่อุ๊
ค่ะ
นี่นะคะ เปิดแล้วนะคะ ใครสนใจก็รีบเลยรีบเลยนะคะ มีจำนวนไม่เยอะนะคะ แล้วฝั่งนู้นด้านในเราแอบเห็นเป็น
อันนี้
เราจะดูทุกซอกทุกมุมของบ้านนี้เลย
อันนี้ มาดูได้เลย ชีวิตชีวิตแบบว่าคนใช้ชีวิตในกรุง
อ่า นี่นะคะ
อันเนี้ยเราซื้อมาในนามไข่บอลกระดาษด่าง
ไข่บนกระดาษด่างนี่นะคะ
ค่ะแล้วเราก็ได้เคี้ยว
<laughs>
แล้วเราก็ได้เขียวมาเลยค่ะ
ลุ้นเหนื่อยเลยนะคะ นี่รอเหนื่อยเลย
ค่ะอันนี้เก็บเก็บไว้เป็นความทรงจำไม่ได้ทิ้งน้องไว้เลี้ยงต่อไป
อ่า อันนี้ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ ในการที่บางทีเราซื้อมานะคะ ในนามในนามของอะไรก็แล้วแต่มันมีสิทธิ์ที่จะแผงหรือว่ากลายได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ต้องต้องลุ้นกันนะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ ดูด้านในเขาจะเป็นพืชผักสวนครัว แบบนี้นะคะ ทุกคน
เราจะปลูกคือ
ไปเดี๋ยวเราไปดูต้นพลูด่างยักษ์กันเลยค่ะ ตอนนี้
ถ้าบอนกระดาษอ่ะมันอยู่หลังบ้านแต่ว่ามัน
อืม
มันเป็นโรคอ่ะตอนเนี้ย
อ๋อ เป็นโรคใช่ไหม
อืม อันนี้พลูด่างยักษ์
ทุกคนนี่นะคะ พลูด่างยักษ์ต้นนี้นะคะ สูงมาก เดี๋ยวจะให้ดูลายสวยๆกันนะคะ ใกล้ๆ
ตัวนี้รากเดินแล้วพร้อมเลื้อย
คือใบใหญ่มาก
แปดร้อยมายกเลยนะคะต้นนี้
นี่ <laughs> ต้นนี้นะคะ เจ้าของสวนเจ้าของบ้านบอกว่า ต้นนี้ใครพร้อมนะคะ แปดร้อยมายกได้เลยค่ะ
พร้อมเลื้อยแล้วค่ะ
นี่นะคะ รากเดินแล้วนะคะ มี
เกาะละรากเกาะแล้ว
เริ่มเกาะแล้วนะคะ พร้อมพร้อมที่จะเลื้อยได้แล้วนี่ทุกคน อันนี้คือแปดร้อยนะคะต้นนี้
สามเดือนนะต้น
อายุเท่าไหร่นะคะพี่อุ
สามเดือนแล้วค่ะ
ต้นนี้สามเดือนนะคะ นี่นะคะ ใครสนใจก็รีบโทรเข้ามาเลยนะคะ ส่วนเบอร์โทรไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะคะ ส่วนเบอร์โทรของร้านพี่อูเขานะคะ
ทิ้งละ
ทุกคนต้นนี้นะคะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวว้าวว้าวว้าว
แต่มากลับบ้านก็เลย
สวยจริงๆค่ะ
แต่ก่อนมันไม่ได้มีหลังคาอย่างนี้เขาทำสวนเขาแต่งสวน
หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะคะ สนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะมีแค่ต้นเดียวนะคะ
แต่งสวนมีไฟสปอตไลท์ส่องขึ้นต้นไม้คือ
ต้นนี้ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
อลังวังเวอร์มาก ไฟสปอตไลท์ถมทิ้งเลย
ฟื บ โอ้โห ดูนะคะทุกคน
อืมไม่ได้ไม่ได้เลย
ฝากไว้ด้วยนะคะ ต้นนี้ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ พี่อูมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆไหมคะ ที่สนใจเผื่อว่าอยากจะเลี้ยงบอนสีหรือว่าสนใจที่จะสั่งบอนสีที่บ้านพี่อูอะค่ะ
ค่ะก็ติดตามที่ Facebook อุไรวรรณเทียมจิตนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะว่าเป็น
ค่ะ
Facebook ตัวไหนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ได้ไหมคะ
ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด สอง สอง เจ็ด สามนะคะ
โอเคค่ะถ้าสนใจก็ติดต่อมาตามช่องทางการติดต่อนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีพูดคุยเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับ
ก็เป็นบอลสวนเล็กๆนะคะ
ค่ะ
ที่เริ่มต้นเหมือนกันค่ะอันนี้ก็ใช้พื้นที่ในบ้านเล็กๆค่ะ
ก็ ถือว่าได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากทุกคนไว้แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ลาแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่อูค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปค่ะ